ไทยจี
ไทยจีแอลจะ react ได้ยัง
แอลจะ React ได้ยัง Official Teaser ของ Player ไม่อาจห้ามรักค่ะ
ไม่รู้จะไปทางไหนเพราะไม่รู้เนื้อเรื่องเลยเรื่องเนี้ยเอ
อ่าโอเค
อ
เรื่องเนี้ยเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนละกันเรื่อง
อืม
Player นะคะ Hashtag Player Yuri เนี่ย
อืม
มาจากนิยายของคุณ หกเก้า
อืม
ชื่อเดียวกันเลยปกก็จะเป็นแบบว่ามีความเป็นผีเสื้อ มีความเป็นรองเท้าส้นสูงอะไรอย่างงี้
โอ
ที่แบบสื่อ้ถึงสองสาวทั้งสองคน
อ่าฮะ
ก็เรื่องย่อของเรื่องนี้นะครับนางเอกเนี่ยชื่อว่าน้องปัน
อืม อืม
น้องปันเนี่ยตอนแรกอยู่ที่เมืองนอกแต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่ที่เป็นคนที่รู้จักมีความสัมพันธ์กันเนี่ยเขาหอบเอาเงินของน้องปันที่เป็นเงินหลักล้านเนี่ยหนีกลับมาที่กรุงเทพ
อ่ะ ก็คือหลอกให้รักแล้วก็มิจฉาชีพเนี่ย
เออแบบ feel แบบมิจฉาชีพเลยก็คือเหมือนเอาเงินฉันแล้วก็หนีไปอะไรเงี้ยน้องปัน
สแกมเมอร์
เออเหมือนเหมือนแล้วทีเนี้ยน้องปันก็เลยต้องกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อมาตามหาผู้ชายคนนี้แล้ว
ใช่ไหม
น้องก็ได้มาบังเอิญรู้ว่าพี่คนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่พลอย ซึ่งเป็นดาราเนี่ย
อืม อืม
พี่คนเนี้ย ที่ห้องของเขาอ่ะมีรูปของผู้ชายคนนั้นอยู่
อ้าว
เป็นรูปคู่กับผู้ชายคนนั้น
อ่ะถ้าเป็นเราคิดเราก็คิดว่าเอาเงินเรามามาให้เปย์ผู้หญิงคนนี้เปล่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่ะ อ่าหรือเปล่าหรือว่ามีมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าน้องก็เลยตัดสินใจที่จะ
มันต้องมีความสัมพันธ์เออ
มาเข้าหาพี่คนนี้
อ๋อ
เพื่อที่จะ หาตามหาผู้ชายคนนั้นแล้วเอาเงินตัวเองกลับมาให้ได้
อ่าฮะ
ก็แต่ว่านางก็ใช้วิธีเป็น feel แบบเหมือนแบบเข้าหาด้วยเสน่หา
อุ๊ยตายแล้ว
เออ เพื่อให้พี่เขาเหมือนแบบว่าเหมือน
ไว้จงไว้ใจอะไรอย่างงี้นะป่ะ
ว่าไว้ใจแล้วก็เหมือนแบบยอมยอมบอกยอมทุกอย่างอะไรเงี้ย feel ของเด็กอะนะแต่ทีเนี้ย
อ๋อ
เหมือนตัวพี่เขาก็ไม่ธรรมดา นางเอกสาวคนนี้ไม่ธรรมดา
เฮ้ยอยากดูแล้วว่า
เออเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดู teaser กันเลยดีกว่านะคะโอเค
เออเออเออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ทุกคนคะ ตอนนี้เรามี Membership แล้วนะคะ เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมาก Membership นะคะ ใครที่สมัครตอนนี้ก็จะสามารถ หนึ่ง เลยค่ะ ดูคลิปล่วงหน้าได้ หนึ่ง วันนะคะ สอง ก็คือจะได้ Exclusive Content ที่เป็นแบบ Original Content สำหรับ Membership เท่านั้นด้วย
ว้า
ใครที่สนใจนะคะ
ว
กดสมัครใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ
อุ้ย
ใส่เสื้อผ้า
อุ้ย จากเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น
เอาอีกแล้ว
คุณทำอะไรฉัน
โอ้ยเสื้อผ้าไม่ใส่
ฉัน อยู่ไหนนั่น
อุ้ย
นั่น
สวยแล้วไงปัน
อ๋อนี่คือปัน
อ่าฮะ
เจ้าของเงิน
อุ้ยอุ้ยหลังหลัง อื
โอ้
ม
What is that?
คู่นั้นคู่โปรดตลอดกาลเลยนะคะ
ฮะ
เออ แล้วเขาคนเนี้ยเขามีแบบความ
พี่สาวคนสวย
ความแปลกของเขาคือเขาใส่ส้นสูงทุกที่
พลอยพิชา
อ๋อเหรอ
ที่เป็นดาราเหรอ
ในบ้านก็ใส่
เออ
อ๋ออ๋อฮะ
ตัวจริงสวยไหม
สวย ออร่าจับสุดไลสุด
อืม
โอ้ย
โอ้น่ารักอ่ะ น้องอ่ะ
เออ
โอ้แล้วพอใส่ส้นสูงปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
อืม
และที่สำคัญ ตัวหอมมา
เอ้า
ก
ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หนูไม่ใส่เสื้อผ้าเหรอ
เราเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นลูก
ประเด็นก็คือ ในห้องของเธอมีรูปของพี่เพทาย ไอคนที่เชิดเงินฉันไปล้านหนึ่ง ฉันว่าพลอยพิชชาคนเนี้ย จะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับพี่เพทายแน่ แล้วถ้าฉันอยากได้เงินล้านหนึ่งคืน ก็ต้องไปสืบจากพี่พลอยคนนี้แหละ
ยังไงวะ
ก็ใช้เสน่ห์สิคะ
เออลูกชีก็เป็นคนมั่นๆประมาณนึง
เอาเปิดเปิดทีนี้
พี่พลอยคะปันน่าจะทำต่างหูหายไว้ห้องพี่พลอยอะค่ะ พี่พลอยช่วยปันหาหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่สาวคนสวยเนี่ยบอกแบ็คอีกแยะ
เจอไหมคะพี่พลอย
แต่มันเป็นหมาแสบนะเนี่ย
ใช่อันนี้หรือเปล่าคะ
โป๊ะเอาเลย
ระวังนะ
จังหวะละครไทย
รักเขาซะเอง
อ่ะเออ
ไม่มีทางจ้ะ ระดับนี้แหละ
ฉันว่ามีจ้ะ
พี่ปรางกับพี่เจ รู้จักพี่พลอยได้ยังไงเหรอคะ
จะให้ตอบแบบดาราหรือ hardcore ดีล่ะ
อุ้ยน้องหนิงหนิง
ตายตรงนี้กับเขาเลยอ่ะที่รักที่รักรู้ใจเขาเนี่ยสม
ปันซื้อมาให้พี่พลอยค่ะ
พี่ไม่กินของหวานค่ะ
แต่เจ้านี้ปันรอตั้งสามเดือนเลยนะ นี่แน่
นี่แน่
ปันกินเองก็ได้
เล่นไม่ห่วงสวยดีอ่ะ
อืมอืมอืมเพราะสวยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง มีสาววายอยู่นะคะ
แต่ยอมรับได้หรือยังว่าชอบผู้หญิง
ไม่ยอมรับไม่ยอมรับได้เหรอ
โอ้ย ใช่ฉันทำไปทุกอย่างเพราะว่าเป็นแผนการ
จุ๊บเหมือนเด็กเพิ่งหัดจูบเลยนะคะ
โอ้โห
ว้าว
โคตรจะท้าทาย
โอ้ยโอ้ย
แต่พี่ว่าคนแรกของปันนะหาคนที่ร้ายน้อยกว่าพี่พลอยจะดีกว่านะ
อ๋อมีเรื่องพี่เพทาย
อ๋อเออว่ะ
ใช่ไหมล่ะ
อ้าวอ้าวโอ้
ถ้าแกยังจะเล่นแบบนี้ต่อไป งั้นฉันขอแช่งให้ แกรู้สึกกับเขามากกว่าเป็นร้อยเท่า
ไม่ต้องแช่งหรอกจ้ะดูทรงแล้ว
ใช่
ภาพสวยนะ
อร่อยทุกที่ทุกเวลา
แล้วเสียงแบบ Player
สูงนี่อีก อู้
เยี่ย
ถ้าน้องปันจะมาแบบนี้
ฮะ
งั้นพี่เล่นด้วยก็ได้ค่ะ
เออ
อ่า
ไม่ธรรมดา
player
อะใครคือผู้เล่นตัวจริง
เออ ใครจะเล่นใคร ใครจะถูกโดนเล่น
โอ้ย
เฮ้ยดีอ่ะ มีการตัดให้เห็นถึงแบบ perspective ของฝั่งนี้ด้วยว่าแบบอ่าเออเออก็ตรงคอนเซปต์ชื่อเขาเลยเออ
อ่าฮะ เอ้ ย เลิศไหมเลิศไหม
player
Player อ่ะ
ได้เยอะแน่ <laughs> ชักเยอะว่า เอ้ย จะรักจริง รักไม่จริง
สาบาน
<laughs> ก็ตายปีอะดิ
Player ไม่อาจห้ามรักค่ะอาจจะเป็นของทาง
อืม
HeartPopStudio นะคะอ๋อเรื่องนี้
อืมรู้สึกมีความน่าคุ้นๆหลายคนอยู่นะ
ขอพูดก่อนผู้กำกับเรื่องนี้พี่ปอยพานาเรศนะคะ
อืม อ่ะ หยดฝนพวกกันหยดฝน
ผู้กำกับหยดฝนกลิ่นสนิมแต่ว่า
อ่า เดือดอยู่นะ แสดงว่าต้องแบบว่ามีความซับซ้อนอะไรอยู่บ้าง
เออ maybe เพราะว่าเราไม่เคยเห็น เออเขาเรียกว่าสไตล์ของเขาในสไตล์ที่เป็นแบบรัก
อืม
romantic comedy แบบนี้อะ
อ่าแต่ว่าพี่ก็มีกลิ่นอายในการใช้สีใช้แสง
ใช่ปะ ถูก
รู้สึกไหมรู้สึกว่ามันเหมือน
มีอะไร
เออ เขาใช้ความฟุ้งๆของสีของแสง แล้วก็เออพวกแบบเสื้อผ้าหน้าผมอะอย่างตัวของพี่พี่ชื่ออะไรนะพี่พี่พลอย
พี่พลอย
เออเขาก็จะดูแบบว่าใช้โทนสีแบบสีเข้มๆ แล้วก็ดูมีความเป็นมีความลึกลับในตัวละคร
อือหือ แล้วก็คุมโทนกับตัวบ้าน
เออ ใช่ แล้วมันก็เลยดูเหมือนเป็นเกมสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเกื้อนขึ้นหลังเลยทีเดียว
ไม่เอาอันหลังได้ไหม มันจะคันๆนิดนึง
<laughs> เออ ส่วนตัวน้องก็จะดูแบบสดใสเหมือนจะเป็นผู้เล่นที่แบบสนุกกับเกมอะแต่เรา
อ่า
คือเราคิดว่าเราคุมเกม
เราคิดว่าเราอ่าใช่
เออ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ดูตอนหลังค่ะหนู
เออก็
คือแสดงว่าเขารู้ว่าเข้ามาเพราะอะไรปะใช่ไหม
แล้วเหมือนคนอื่นๆก็จะรู้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะกิตติศัพท์ของผู้หญิงคนนี้
เออ เคยอาจจะเคยเล่นเกมกับพี่เขามาแล้ว
ความความร้ายความอะไรของคนคนนี้เนาะ
ว่าแกจะไหวเหรอ ถ้าจะลงเล่นเกมเกมนี้ ไอคนที่จะเจ็บอะจะเป็นแกหรือเปล่า
เออ ชอบการกำกับของของตัว teaser เนี่ย ชอบการลำดับเรื่องแล้วก็การใส่แบบ
อ่า อ่า
sound แบบ
เออเออ เออเออ
sound sound ที่มันทำให้ความรู้สึกว่าแบบ อ่ะช่วงนี้
ให้รู้สึกยังไง
เออแบบอ่ะอันนี้คลายเครียดแล้วนะอันนี้เริ่มเครียดแล้วนะนี่เริ่มดราม่าแล้วนะอะไรเงี้ย
เออ เอ อ มีความรู้สึกหลายสิ่งหลายอย่างกับแค่ตัว
อืม
Pilot Teaser
teaser ค่ะอืมเออแล้วก็รู้สึกว่าเขาเขาอันนี้เขาแค่จูบนะหมายหมายถึงว่าในเรื่องของหมายถึงว่าตัว
Teaser อ่า
teaser เนี้ยมันเห็น love scene แค่ฉากจูบ แต่เรารู้สึกว่า
อืม
มันมันรู้แล้วอะว่าว่าสไตล์ของสองคนเป็นยังไงอะว่าว่าคนหนึ่งเป็นแบบเด็กหัดจูบกับ
อืมอืม อ๋อ ผ่านซีน
ใช
เล็กๆอ่ารู้สึกว่าอย่างความมันจะมีความยุ่ยวนบางอย่างในแบบตัวละครในสีใน
่ ถูก อ่า ถูกถูกถูก
เหมือนได้กลิ่นหอมแบบกลิ่นน้ำหอมยั่วๆอะหนู
เอาลาเวนเดอร์มีมีความแบบกุหลาบแดงอะไรอย่างเงี้ยว่า
เออ
feel feel
เออ feel feel แบบว่าโอ้ยน่าดูนะเรื่องเนี้ย
น่าดูน่าดู
แล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าตอนต้นว่าเห็นมีหน้าคุ้นๆเยอะอยู่นะ
อ่าใช่อ่าถ้าเอาแบบคุ้นๆจริงๆก็คือตัวพี่พลอย
ใช่ไหม อืม
อ่าพี่พลอยนี่เป็นคุณ IceAmena นะคะ เล่นละครมาหลายเรื่องแล้ว
อ๋อ
ช่องสามช่องเจ็ดช่องแปดอะไรอย่างงี้ก็ไปไปหาดูผลงานได้ตอนแรกหนูจำหน้าไม่ได้เพราะว่าเขาเปลี่ยนสีผม
อื ม อ่า
คือเขาทำผมเป็นเป็นแบบหม่นๆใช่ปะแต่ว่าถ้าเป็นเห็นตอนผมดำก็จะจำได้
เออ อ่าอันนี้เขาลงคาแรคพี่พลอยอะเนาะอืม
อ่าฮะ ถูก แล้วก็ตัวน้องหนิงหนิง
อ่า
ที่ก่อนหน้านี้มีโปรเจกต์
อ่า
ก็หนิงกับมิวใช่ป่ะตอนนั้นที่เราตอนนี้ก็เหมือนแยกมาเล่น
อืมอืมอืม เออ
มิวก็มาเล่นพิษรักหนิงก็มาเล่นเรื่องนี้นะคะ
เออ นั่นนี่ Player เออ
นักแสดงอีกคนที่เล่นเป็นน้องปันก็ชื่อว่าน้องมิมี่
อ่า
หนูเซอร์ไพรส์มิมี่ เพราะว่าตอนแรกเราเห็นตอนเปิดตัว
อืม
เขามาในลุคแบบหวานอะ
อื
ผมยาวตรงแล้วเขาเป็นคนตาโตใช่ปะมันก็จะแบบ
ม ตาโตมาก
ตาโตแล้วก็ผมยาวใส่เดรสกระโปรงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เรามองเขาติดภาพเขาไว้อะแปะไว้ตรงนี้
อ่า
ว่าอ่ะน้องมิมี่ลักษณะเป็นแบบนี้ แต่พอเขามาแสดงอะเรารู้สึกว่าอ่ะบทคือไม่ห่วงสวยเลย
อ่า เออ
เป็นเป็นไอโกะอะที่ที่มีความรู้สึกว่าตัวเองอะเหนือ แต่จริงๆแล้วพี่เขาอยู่
เออ เหนือกว่า
อยู่บนยอดอะ
เหนือกว่าเอออยู่บนยอดแล้วกัน
เออ <laughs> เออ ก็เลยรู้สึกว่า อุ๊ย ค่อนข้าง
เซอร์ไพรส์กับการแสดงอืม
เซอร์ไพรส์กับการแสดงแล้วก็ตัวบทของเขาด้วย
อืมก็เป็นหมาเด็กบ็อกแบ็กกับพี่สาวคนสวย
อ่ะประมาณ ใช่ ส่วนพี่คนสวย อุ๊ย เราชอบที่เขาคงความเป็นผิวแทน
เออ
ของของพี่พลอยเอาไว้อะมันให้ความรู้สึกว่าแบบ
อ่าฮะ
ไม่ต้องแบบขาวตาม standard ก็ได้อะคือคนผิวแทนก็สวยได้อะแค่แบบหน้าคมผิวแทนอะไรเงี้ย
ใช่ ยิ่งยั่วไปใหญ่เลยเอาจริงไหม
<laughs> ยิ่งเซ็กซี่เลยอะ
ใช่
สำหรับเรื่องนี้นะคะอ่าชื่อเรื่องว่า Player นะคะไม่อาจห้ามรัก
อืม
ผู้จัดก็คือ
อืม
HeartPopStudio นะคะก็สร้างมาจากนิยายนะคะ
อืม
นิยายต้นฉบับชื่อเดียวกันเลย hashtag Player yuri นะคะ ของคุณหกเก้า
อืม
นักเขียนคนนี้ก็อาจชื่อดังไม่แพ้กัน
อ
ใครที่แบบว่าอยากรู้เรื่องราวก่อนว่าจะเป็นยังไงก็ไปสามารถดูอ่านนิยายต้นฉบับได้ครับ
ืม อืม
แล้วก็รอติดตามทาง Official ของ HeartPopStudio นะคะ แค่คิดว่าน่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้แบบใกล้มากๆ ไม่เกินหนึ่งเดือน
นึกว่าพรุ่งนี้
โอ้ยเร็วไม่แน่นะ
<laughs> อ่า อ้าว
อ้าว ไม่รู้ไงคือ คือเราก็เรารู้แค่ว่า
เออ
teaser มาแล้ว แปลว่าตัวเรื่องเต็มมันน่าจะมาแบบ
อ่า
ไม่นานเกินรอ อาจจะช่วงพฤษภานี้ก็รอชมกันนะคะ
อ่า
แล้วก็ทุกคนคิดเห็นยังไงนะคะ ใครที่เป็นแฟนนิยาย ได้เจอกับพี่พลอยน้องปันในเวอร์ชั่นของนักแสดงแล้วเนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ก็อยากให้มาคอมเมนต์คุยกัน แล้วก็ อยากจะเห็นอะไรในเรื่องนี้ที่รู้สึกว่าเฮ้ยอ่านนิยายมาแล้วอะซีนเนี้ยต้องมีฉากเนี้ยต้องมีก็มาคอมเมนต์คุยกัน
อื ม
ส่วนใครที่เหมือนอาเป็นแฟนซีรีส์ จี แอล แต่อาจจะไม่เคยอ่านนิยายมาก่อน ก็
อืม
เห็นเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเหมือนพี่ส้มอย่างเงี้ย
อืม
ก็ดูแล้วรู้สึกยังไงอยากให้มาคอมเมนต์ด้วยกันเหมือนกันนะคะ feedback ให้กับทางผู้จัดกัน
จ้ะ
ค่ะ ก็ติดตาม Official เรื่องนี้ทาง HeartPopStudio นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Reaction ซึ่งอาจจะมาทำให้ชมไหมก็
รอดู
รอดูนะคะก็ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับไทย จี แอล จะมาได้ยังทุกช่องทางได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบาย
ในหัวเพลงจะดังอยู่ตรงนี้สัก
เพราะว่ามันมันได้แล้ว
เออไทย
ไทยจี
จีแอลจะแมทได้ยัง
แอลจะแม้ได้ยังฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากกดติดตามไทย จี แอล จะแม้ได้ยังทุกช่องทางด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ Membership เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาท มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ